สวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch นะฮะอ่ะก่อนที่จะเราจะไปเข้าไลน์นะ ผมไม่รีรอนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับนะฮะช่วยสนับสนุนช่องที่อยู่บนหน้าจอนี้ให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลยนะฮะนี่เรียกว่าเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยนะครับ คือวันนี้ อย่างที่รู้กันนะ ใครได้ติดตาม NBA มาจะรู้ว่า เฮ้ย เทพเดเมียนลี มันมาจุดตีอะนึกภาพออกว่า แล้วประเด็นคือ NBA เขามี สอง นาที สิบแปด วิสุดท้ายมาให้เราดูพอดีแบบว่าไม่ตัดเลยนะ ทีนี้เราก็คือคือเราจะไม่ได้ไปดูแบบว่าไม่ตัดเลยนะ <laughs> แต่หมายถึงเราจะมาวิเคราะห์กันว่าเทพลีเนี่ยเดือดยังไง แล้วทำไมเทพลีถึงถึงกลายมาเป็นแบบตัว X Factor ของซันที่พลิกกลับมาชนะทางด้านของแมฟได้ เพราะว่าแมฟเนี่ยโอ้โหขึ้นนำไปเยอะ สอง รอบถูกป่ะแต่กลับมาชนะได้เนาะแต่ว่าช่วงเนี้ยตอน หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยเอ็ด เนี่ยคือช่วงที่ฟีนิกซ์กลับมาขึ้นนำแล้วช่วงท้ายๆแล้ว แต่ว่ายังสามารถประคองแต้มไปได้มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นอย่าลืมนะฮะนี่ฮะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรานะครับ SN Mark นะฮะจำหน่ายเครื่องซีลหลากหลายชนิดเลยนะครับ เปิดบริการมานานแล้วนะฮะมีความน่าเชื่อถืออย่างมากนะครับ ใครอยากติดต่อลิงก์ใต้ description มีอยู่นะครับเนาะแล้วก็ต้องนี่ฮะขอบคุณนะนายทุนทุกท่านนะครับ ที่สมัครเข้ามาเป็น membership กันอย่าลืมนะฮะนอกจากกดไลค์กดแชร์ สามารถสมัครเข้ามาเป็น membership ให้เรากันได้ด้วยนะฮะอ่ะ ทีนี้เราเราไม่ลาชอครับ <laughs> เฮ้ยรอช้ารอช้านะครับนี่ไม่มีใครเล่นด้วยนะ เต้ไม่อยู่นะซัดคนเดียวเลย เราเราเราไปดู play แรกกันเลยดีกว่านะ play แรกเนี่ยจริงๆเรียกว่าไม่มีอะไรมากอ่ะดูดูเต็มๆก่อนแล้วกันนะนี่ฮะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูกูโดนลิขสิทธิ์อีกนะครับอ่ะนี่ฮะจริงๆ play นี้ไม่มีอะไรนะมันก็คือมันก็คือการพยายามที่จะเล่นอ่ะนะครับ hunting mis mismatch นะครับเห็นปะเนี่ยตะเกียสกรีนไปแล้วหนึ่งรอบ ไปต่อไม่ได้ แล้วก็กลับมาสกรีนใหม่นะฮะ <laughs> คือคือไม่ได้มีอะไรมากเลยนะ คือคือเขาพยายามจะเอาเอตันพยายามจะเอาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพยายามจะเอาเอตันแต่พอสุดท้ายไม่ได้ก็ยิงนะครับ อันนี้คือดอนชิชเนาะอ่ะถ้าเรากลับไปย้อน play ง่ายๆก็คือเนี่ยเขาเซตปั๊บเห็นไหมเอตันอยู่นี่คริสเตียนวูดอยู่นี่ คือเขาพยายามจะเอามิคาบริเจตออกจากทางด้านของของลูก้าน่ะฮะเนี่ยแล้วลูกนี้ก็คือจะจะให้ทางด้านของคริสเตียนวูด roll ใช่ปะปั๊บอ่ะ roll ไม่ได้เห็นไหมมีตัวมาซ้อนสองตัวนะครับทีนี้วูดก็จ่ายไป จ่ายไปเออไม่เอาวูดกลับมาจะข้ามไม่ข้ามให้ลูก้าดีกว่าให้ลูก้าจบ play ดีกว่า แล้วก็เซตใหม่เห็นปะเหมือนเดิมเลยฮะเนี่ยกระจายออกไปสามตัวเนาะเล่นเล่นเหมือนแมฟปกติอะครับนะตั้งแต่โอ้โหผมว่าถ้าถ้าใครได้ดูช่องเราน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแมฟเล่นยังไงเนี่ยพยายามจะเอาพยายามจะเอาแต่พอข้ามไม่ได้ลูกนี้ต้องชมบริเจตนะบริเจต fight screen ดีแล้วก็ force ให้ดอนชิชต้องยิง ซึ่งก็ไม่ลงนะครับอ่ะลูกนี้ซันก็ได้ rebound ไปนะฮะทีนี้เราก็จะกรอมากรอมาถึง play นี้ฮะ เนี่ยกรอมาถึง play นี้อ่ะเรามาเริ่มที่ half court offense นะครับตอนนี้ซันนำอยู่ หนึ่งร้อยเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อย ถูกป่ะทีนี้ซันเล่นแผนนี้ยังไงครับในในสนามเนี่ยไม่มี ซี พี ทรี นะซึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันคือเขาเอาเดเมียนลีลงมาแทน ซี พี ทรี นะเออนะครับไม่ไม่ทราบว่าเหตุอันใดแต่ว่าแม่ง work ครับนั่นก็คือนี่ฮะ เซตนี้ครับทุกคนปุ๊บนี่ฮะเซตนี้คืออะไรฮะให้เดนเดรเอตันวิ่งขึ้นมาสกรีนให้ทางด้านของบุ๊กเกอร์เขาให้บุ๊กเกอร์เป็นคนถือบอลนะปุ๊บอ่ะ switch switch เสร็จเจอคลีเบอร์ซึ่งซึ่งคลีเบอร์ก็สามารถสู้กับ mismatch ได้นะเท่าคือคือผมชมไปเยอะมากแล้วนะปั๊บอ่ะยังไงได้ไหมไม่ได้ฮะเนี่ยเห็นไหมมันยากฮะมันยากนะทีนี้จ่ายให้เดเมียนลียิงแม่งเลยสับอ่านะครับนี่ฮะลูกแรกของเดเมียนลีมาถามว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรครับทุกคนทุกคนดูตำแหน่งของคริสเตียนวูดนะครับคือคริสเตียนวูดเนี่ยจริงๆอาจจะต้องขยับมาตรงนี้นิดนึงนะนะครับแต่แต่เอาจริงอ่ะเอาจริงมันก็เป็นความผิดพลาดที่แก้ไขตัวเองได้ค่อนข้างโอเคแต่ยังไม่ดีพอใช้คำนั้นดีกว่าเนี่ยปรับเห็นไหมทุกคนยังยังอยู่ยังอยู่ครบนะดอนชิชดู weak side แล้วคอย rebound ถูกปะคริสเตียนวูดจริงๆน่าจะต้องขยับมาประมาณตรงเนี้ยเนี่ยนะครับขยับมาตรงนี้หน่อยเพราะว่าเดเมียนลีต้องชมด้วยนะว่าเขา relocate จากตรงเนี้ยวิ่งมาตรงนี้ด้วยทีนี้พอบุ๊กเกอร์ไม่ได้เสร็จปั๊บเห็นละเห็นไหมบุ๊กเกอร์เนี่ยเห็นละเฮ้ยเดเมียนลีเทพลีว่างนี่หว่าเทพลีว่างแล้วทางด้านของคริสเตียนวูดอะแทบจะอยู่ลายเดียวกันเลยเห็นปะมันก็เลยมี space ให้ลีได้ยิงปรับเนี่ยแล้วคริสเตียนวูดจริงๆก็ไป contest แล้วแต่ว่าไม่ทันนะครับก็ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมนะของของทางด้านของ devin booker ด้วยแล้วก็เทพลีด้วยนะครับนี่เขาก็เฮฮาสนุกสนานกันไปนะแล้วก็ลูก้าลูก้าแม่งไปโดน technical เว้ยเรื่องอะไรสักอย่างนะครับแล้วอ๋อเหมือนลูก้าไปโยนบอล ไปโยนบอลแล้วลูก้าแบบเฮ้ยขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆกรรมการไม่สนใจครับซัดแม่งเลยนะจากที่เป็นหนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยสี่กลายเป็นหนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยห้านะฮะแล้วทางด้านของดีบุ๊กก็ยิงลูกนี้ลงไปอ่ะแต่อันนี้มันไม่ได้อยู่ใน play เนาะช่างแม่งแล้วกันนะครับ อ่ะเรามาถึงนี่ฮะต่อเลยดีกว่า ปึ๊บ ส่งเฮ้อะนะครับเพื่อนส่งเฮ้อะอ่ะส่งมาปั๊บนี่ทางด้านของลูก้าก็พาบอลขึ้นไปตอนนี้ตามอยู่ห้าแต้มเหลือหนึ่งนาทีสามสิบห้าวินะครับและสิ่งที่ลูก้าทำคืออะไรครับแน่นอนครับว่า Dallas Mavericks เนี่ย ถ้าถึงช่วงคับขันหรืออะไรเมื่อไหร่เนี่ยนะครับจริงๆไม่ต้องช่วงคับขันหรอกแทบจะเล่นเป็นปกติอยู่แล้วก็คือการ hunting mismatch ครับเห็นไหมเห็นทุกคนเห็นเล็กจี้บุลล็อกไหมครับสตาร์ทมาตั้งแต่โอ้โหสุไหงโกลกอะฮะ มา set screen ให้ถามว่าทำไมต้องให้เรกจี้บุลล็อกมาสกรีนฮะเพราะว่าเขาจะเอาแคมเปญไงฮะ เนี่ยฮะสวิตช์แล้วฮะแค่ตอนแรกแคมเปญติดบุลล็อกอยู่ใช่ป่ะนี่นี่มาแล้วเห็นป่ะกลายเป็นว่าบริเจตปิดบุลล็อกแล้วและหลังจากนั้นก็ตามเรื่องตามราวครับในด้านของแคมเปญจะทำอะไรดอนชิชได้ครับนี่ดอนชิชข้ามไม่ได้ใช่ป่ะกูไถแม่งเลย mismatch บงบงหมุนไปได้ฟาวนะครับเนี่ยได้ฟาวแล้วกรรมการเป่าแล้วก็ได้มาสองลูกนะครับแล้วก็ยิง free throw ลงไปนะครับเนี่ยยิง free throw ลงไปอย่างง่ายดายนะก็กลายเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับต่อหนึ่งร้อยสองแล้วนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสองแล้วเรียบร้อยไปแล้วครับตะกี้ได้ free throw ไปแล้วทีนี้ฮะมาต่อกันครับ ลูกนี้เนี่ยเป็นลูกที่แบบ เป็นลูกที่แบบน่าสนใจมากนะ น่าสนใจมาก ใครให้คำตอบผมได้ช่วยบอกทีนะ คือผมก็จะมีทฤษฎีอยู่ คือลูกเนี้ยเขาให้เดเมียนลีไปสกรีนใช่ป่ะ ตอนแรกเดเมียนลีเหมือนจะมาสกรีนใช่ป่ะ แต่เดเมียนลีหักออกไปเว้ยนะครับ คือเดเมียนลีไม่ได้ไปสกรีน ทีนี้ผมงงว่าทางด้านของเรกจี้บุลล็อกเนี่ยทำไมถึงยังต้อง stay อยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวทุกคนดู ปุ๊บ เห็นไหมเรกจี้บุลล็อกไม่ได้ตามไปนะ เรกจี้บุลล็อกไม่ได้ตามเดเมียนลีไป คือเธอไม่เห็นฉันในสายตาหรอ คือนี่คือเทพนะ นี่คือองค์เทพลีนะครับ แล้วคุณไม่ตามองค์เทพลีอ่ะ คุณคิดผิดแล้วเรกจี้บุลล็อกนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าบุลล็อกอ่ะพยายามจะจำกัด space หรือเปล่าว่าแบบถ้าบุ๊กเกอร์มาจะได้ซ้อน แต่แต่ฝั่งนี้ก็มีดอนชิช ไม่แน่ใจว่าเออช่วยดอนชิชหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะคืออยู่ตรงเนี้ยสามตัว แล้วก็ทิ้งเทพลีไว้คนเดียว คือ คือผมก็แบบ เอ๊ะทำไมนะนะครับทำไมถึงไม่เห็นเขาในสายตานะครับเนี่ยดอนชิชก็คือสองคนนี้เล่นแอคไอ้สี่คนนี้คือเล่น action ตามปกตินึกภาพออกไหมว่าแบบอ่ะคุณสกรีนผมขึ้นมาไม่ให้คุณข้ามนะดอนชิชขึ้นมาสูง ทีนี้บุ๊กเกอร์เห็นเดเมียนลีปั๊บส่งบอลไปให้ แล้วก็ข้ามฮะ แต่ลูกนี้ floater ไม่ลงน่าเสียดายมากนะ floater ไม่ลงนี่ท่านเทพลีคือแบบโดนเมินจัดๆอ่ะผมบอกเลยอ่ะไม่เป็นไรครับเซตใหม่นะไม่ใช่เซตหย่อนะนี่เซตใหม่นะครับถามว่า run แผนใหม่ไหมไม่ไม่ฮะเพราะว่าบุ๊กเกอร์บุ๊กเกอร์ก็เหมือนจะเอาดอนชิชเหมือนกันนึกภาพออกว่าบุ๊กเกอร์ก็จะเอาดอนชิชเหมือนกันที่ให้บริเจตมาสกรีนอ่ะ ปั๊บอ่ะนี่ฮะก็เลย ได้ดอนชิชจริงๆพอได้ดอนชิชเสร็จแต่ประเด็นคือนี่ฮะ แมฟเล่นแบบนี้ครับพอได้ดอนชิชเสร็จปั๊บอ้าวกูไม่ให้นะดอเรนฟินนี่สมิธกับดอนชิชคือ เรียกว่า double team เลยคือจะบอกว่า double team เพื่อจะ trap ขนาดนั้นไหมมันดูเหมือนว่าจะไม่ได้ trap แต่ว่ามันคือการที่ไม่ให้ผ่านไม่ให้บุ๊กเกอร์ข้ามแล้วก็จ่ายให้คนอื่นแทนนะครับเนี่ย เนี่ยบุ๊กเกอร์ก็มาเห็นปะสองคนนี้ตามติดเป็นเงาเลยฮะพอตามติดเป็นเงาเหลือ สองจุดแปด วิเทพลีฮะ relocate อีกแล้วฮะเทพลี relocate ฮะเป็นไง แล้วก็ยิงลูกนี้ฮะไม่ลงนะแต่เกือบลงนะครับคือคือเอาจริงอ่ะผมว่าที่เทพลีค่อนข้างได้เฉิดฉายในช่วงท้ายเนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่าหลายๆคนเขาทิ้งนะคือแมฟเหมือนจะแบบยอมทิ้งเดเมียนลีไปอ่ะเออเพราะว่า efficiency มันน้อยในอันนี้คือเท่าที่ผมคาดการณ์แล้วก็วิเคราะห์นะนะฮะเออมันจะเป็นประมาณนั้นนะฮะทีนี้ก็มาถึงเกมบุกของแมฟแล้วนะครับหนึ่งร้อยสองต่อหนึ่งร้อยห้าซึ่งเหมือนเดิมครับไม่ต้องคิดอะไรมากฮะเล็กจี้บุลล็อกมาสกรีนแล้วก็ให้เดเมียนลีคือจะเอาเดเมียนลีอ่ะแคมเปญแคมเปญไม่ได้อยู่ใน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 ชุดนี้แล้วนะนะครับแคมเปญไม่ได้อยู่ในชุดนี้แล้วละ defense ที่น่าจะอ่อนที่สุดก็ก็ให้เดเมียนลีไปเลยเนี่ย แล้วก็ไม่มีอะไรครับลูก้าลูก้าจะทำไงทุกคน ไม่มีเลยดูดิดูดิบิเจนแม่ง pre-rotate แล้วอะคือบุลล็อกอยู่ตรงนี้นะแต่บิเจตแบบ pre-rotate แล้วเฮียกูกูไม่เอาอะเพราะกูคิดว่าเดเมียนลีแม่งโดนข้ามแน่ๆกูกูมารอซ้อนเลยดีกว่านะครับแล้วก็ให้เอตันดูไปสองคนถูกปะแต่แน่นอนครับว่าทางด้านของลูก้าเนี่ยพอคือคือพอบริเจสขยับมาทีเนี้ยลูก้าแม่งข้ามเลยแล้วพอข้ามเสร็จปั๊บนี่ฮะเดเมียนลีฮะกลายเป็นตัวร้ายเลยฮะลูกนี้คือ and one ของลูก้าดอนชิชนะแล้วก็ได้ลูกโทษหนึ่งลูกด้วยนะครับอ่ะได้ลูกโทษหนึ่งลูกเสร็จปั๊บ อ่ะนี่ฮะลูก้าลูก้าก็เรียกได้ว่า ไม่พลาดนะ ไม่พลาดนะครับ เหมือนเหมือนวันนี้จะยิง free throw perfect นะสำหรับลูก้านะครับ เนี่ยเรียบร้อยกลายเป็น หนึ่งร้อยห้า ต่อ หนึ่งร้อยห้า นะครับ แต่แน่นอนครับว่ามันไม่ได้จบอย่างนี้ครับ เพราะมันจบตรงที่ทางด้านของ Phoenix Suns ฮะสามารถเอาชนะในเกมนี้ไปได้ และเอาชนะได้ยังไงล่ะฮะ ดูฮะ ดูเทพลีฮะ เทพลีเป็นคนเริ่มเปิด play นะ ก็คือเป็นคน inbound นะเนี่ย เทพลีเป็นคน inbound นะครับ แล้ว play นี้เล่นยังไงฮะ ปั๊บ นี่ฮะ บุ๊กเกอร์ออกไปรับบอลไม่ได้ใช่ไหมปั๊บ ให้เอตัน เอตันรับบอลเสร็จให้บุ๊กเกอร์ ก็คือเขาจะเริ่มที่บุ๊กเกอร์นั่นแหละนะครับ แล้วสิ่งที่ทำคืออะไรครับ เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิมเลย จะข้ามดอเรนฟินนี่สมิธดอก best perimeter defense ของแมฟมันก็เป็นเป็นอะไรที่เรียกว่าสิ้นคิดแล้วกัน <laughs> คือคือมันไม่ใช่ play ที่ถูกที่ควรสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ซันต้องทำก็คือ เอาไงฮะ รอรอฮะ อันนี้เรียกว่าประวิงฮะ ประวิงเวลาก่อน พอประวิงเวลาเสร็จปั๊บ มาแล้วฮะ มาแล้ว แต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าเคลเบอร์ก็เป็นคนที่สวิชได้ค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว play ตะกี้เราให้ดูแล้วนะครับ เนี่ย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 แล้วแล้วเห็นไหมเห็นไหมดอเรนฟินนี่สมิธบอกว่าลูก้าลูก้าขยับขึ้นไปถามถามว่าทำไมต้องให้ลูก้าขยับขึ้นไป คือขึ้นไปซ้อนฮะ ขึ้นไปซ้อนนะ เพื่อไม่ให้ทางด้านของบุ๊กเกอร์ drive ได้หรือว่ายิง mid range ในพื้นที่ที่เขาถนัดได้นะครับ แล้วพอไปซ้อนไม่เท่าไหร่ครับ ไปเลยครับนี่ฮะ ไป double team เลยนะ แล้วเล็กจี้บุลล็อกก็ขยับขึ้นมาเพื่อดู สอง ตัวนี้นะครับ เพื่อดู สอง ตัวนี้ถูกปะนี่ฮะ แต่ประเด็นคืออะไรฮะ พอลูก้าโดนเหมือนจะโดน trap ฮะ ก็ปล่อยออกมาให้เดเมนลีฮะ ปล่อยออกมาให้เดเมนลีปั๊บ แล้วทุกคนดูการ rotate ของแมฟนะ ค่อนข้างจะ perfect นะ คือ คืออ่ะงั้นกูก็อยู่กับบุ๊กเกอร์ไปนะครับ นี่ก็อยู่นี่ นี่อยู่นี่ แล้วเดี๋ยวนี่ค่อยดู weak side ได้ ถูกปะปั๊บ อ่ะ กลับไป เพราะว่าอะไรฮะทำไมถึงต้องส่งกลับไป เพราะว่า เพราะว่าแม่งได้ดอนชิชแล้ว ถามว่าพอได้ดอนชิช เกมรับของแมฟทำอะไรต่อครับ ไป trap เหมือนเดิม <laughs> คือยังไงก็ คือยังไงก็ตามเขาจะไม่ให้บอลกับบุ๊กเกอร์นึกภาพออกปะเขายอมที่จะเสียแบบยอมต้อง rotate อ่ะ เออ แล้วก็บอลกลับมาถึงเทพลีใหม่ฮะ แล้วมันเหลือ ห้า วิทุกคน มันเหลือ ห้า วิ แล้วสิ่งที่เทพลีทำคืออะไรครับ เทพลี drive ครับ เทพลี drive แล้วถ้าใครถึงตรงนี้ฮะ ป้าออนอนงลุงสมชาย เออน้าสมหมายคิดแน่นอนว่าเชี่ยลูกนี้ ยากแล้วเดเมนลี ยังไงก็ไม่ลง นึกภาพออกปะคือแม่ง tough shot ชัวร์ๆเนี่ยคือแบบดินวิดดี้แม่งแบบเอ้ย มึงไม่รอดหรอกนะครับ แต่ที่ไหนได้ครับ นี่คือเทพฮะ นี่คือเทพครับ เดเมนลี tough shot tough shot แห่งความเทพทุกคน เดี๋ยวผมจะ pause ให้ดูว่า ตัวแม่งเอียงแค่ไหนฮะ แทบจะ สี่สิบห้า องศา ทุกคนนี่มันยิ่งกว่า kobe bryant ยิ่งกว่า stephen curry ยิ่งกว่า michael jordan ฮะ ไอ้เชี่ยบ้าไปแล้ว ลูกนี้ผมนั่งเหวอเลยแบบ <laughs> แม่งลงไปได้ไงวะ นะครับ สับลงไป โอ้โห แฟนเฮ แฟนซันเฮทั้งสนามนะ แล้วทีนี้ก็มาถึงช็อตสุดท้ายนะครับ เหลือ แปดจุดหก วิถูกไหม ลูก้าก็เอาบอลขึ้นมาดินวิดดี้รีบรีบ screen รีบ screen เพราะว่าจะจะให้ลูก้าไปเจอกับเดเมนลีถูกปะแต่คราวนี้ครับ มันเหลือ สี่จุดสอง สี่จุดสาม เนี่ย แล้วก็ step back ยิงไม่ลงฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าชัยชนะนี้เป็นของฟีนิกซ์ซันนะฮะ ก็เนี่ยแหละนะฮะตำนานเทพลีในตำนานนะ ผมบอกเลยว่าเดือดดาลมากๆ เดือดดาลมากๆนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็เหมือนได้ break down เนาะว่าเออทางด้านของเอ่อแมฟกันในช่วงอ่าสุดท้ายยังไงเขาทำไมถึงเขาถึงยอมที่จะไปทำไมเขาถึงยอมที่จะทิ้งหนึ่งคนเอ่อของของซันไปนะครับเนาะก็คือเขาเชื่อว่าปิดบุ๊กเกอร์ไว้ดีกว่า ซึ่งจริงๆมันก็ดีแล้วนะ play สุดท้ายเห็นว่าเกมรับของแมฟคือผมว่าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดเลยนะ คือแม่งแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ rotate เป๊ะเป๊ะเป๊ะใช่ปะแล้วก็เดเมนลีครับ สุดยอดจริงๆ นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เราด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับ DBC Breakdown บ๊ายบาย